กราบสวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับช่องคอมเมนต์ดี Channel เช่นเก่าเช่นเคยอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแปลคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ หลังจากที่ได้ทำคลิปวิดีโอบรรยากาศภายในสนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งมีชาวต่างชาติมากมายนะครับ ที่ให้ความสนใจกับคลิปวิดีโอนี้นะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมคอมเมนต์แรกกันได้เลยนะครับ เริ่มกันที่คอมเมนต์แรกนะครับ ผมเคยเห็นสนามบินนี้ตอนที่ผมไปกัวลาลัมเปอร์ ประดับด้วยดอกกล้วยไม้สวยงาม และประสบการณ์ชีวิตที่อัศจรรย์ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ มันเป็นสนามบินที่น่าตื่นตาตื่นใจและสวยงามอย่างแท้จริง ฉันเคยไปที่นั่นเมื่อฉันลงจอดจากเดนมาร์ก และฉันต้องไปสนามบินกระบี่ การบินไทยก็บริการดีเช่นกัน ต่อไปนะครับ คิดถึงกรุงเทพ คิดถึงสนามบินสุวรรณภูมิ แต่ฉันกำลังไปกรุงเทพในเดือนกรกฎาคมนี้ คอมเมนต์ต่อไปครับ นี่ทำให้ฉันนึกถึงการเดินทางของฉัน มันเป็นสนามบินที่ยอดเยี่ยม ฉันอยู่ที่นั่นระหว่างรอเปลี่ยนเครื่องเป็นเวลา 28 ชั่วโมง แต่ฉันชอบมันมาก ได้พบกับผู้คนที่ยอดเยี่ยมมากมายที่นั่น ฉันกำลังมุ่งหน้าไปประเทศอื่นในขณะนั้น ชาวตะวันตกเต็มไปด้วยชีวิตและธรรมชาติ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ สิ่งที่ทำให้ฉันนึกถึงตอนที่ฉันอยู่ที่นั่น สนามบินมันน่าอยู่จริงๆ คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันดีใจที่ได้ดูวิดีโอนี้ ฉันไม่ได้เห็นสถานที่นี้มาเกือบ 3 ปีแล้ว เพราะไวรัสโคโรนา มันน่าเศร้ามาก เพราะฉันไม่ได้เจอครอบครัวมานานแล้ว ฉันหวังว่าเราจะได้เดินทางกันในเร็วๆนี้ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ มันเป็นสนามบินที่ใหญ่มาก ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ หนึ่งในสนามบินที่ดีที่สุดในโลก ต่อไปครับ น่าเสียดายที่อินเดียเราไม่ได้สร้างอนุสาวรีย์ใหม่ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากประวัติศาสตร์สมัยโบราณของเรา ครับ คอมเมนต์ต่อไปเลยนะครับ สิ่งที่เลวร้ายที่สุดสำหรับสนามบินแห่งนี้คือ คุณต้องเดินผ่านพื้นที่จำหน่ายสินค้าระหว่างทางไปที่ประตู และหลายพื้นที่เหล่านี้หมายความว่าคุณต้องเดินผ่านบริเวณที่ขายน้ำหอมที่มีกลิ่นแรงมาก หลายคนแพ้น้ำหอมกลิ่นแรงเหล่านี้ และต้องเดินผ่านร้านค้าที่แออัดและมีกลิ่นเหม็นเหล่านี้ อาจทำให้เกิดอาการปวดหัวได้ และสนามบินแห่งนี้ก็ตกแต่งได้ดีมาก แต่ต้องแก้ไขอะไรอีกหลายอย่าง เรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์ต่อไปกันเลยนะครับ มันคล้ายกับสนามบินชาร์ลอตต์ดักลาส ซึ่งสนามบินชาร์ลอตต์ดักลาสนะครับ เป็นสนามบินท่าอากาศยานนานาชาติเชิงพาณิชย์ของเมืองชาร์ลอตต์ รัฐนอร์ทแคโรไลนาของสหรัฐอเมริกานะครับ ครับ แล้วก็ได้มีอีกท่านหนึ่งเข้ามาตอบกลับคอมเมนต์ด้านบนนะครับ แต่สนามบินสุวรรณภูมิใหญ่กว่าเป็น10 เท่าเลยนะ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ สนามบินนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่สะดวกที่สุด แต่พนักงานรู้สึกว่าจะบริการแย่ที่สุด คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ไม่ใช่สนามบินกรุงเทพ เพราะสนามบินนี้อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ไม่สวยเท่าสนามบินกาตาร์หรือ ทำไมคุณต้องเปรียบเทียบ หากคุณรักตัวคุณเองมาก คุณอย่าเดินทาง และให้คุณพักที่สนามบินของคุณเอง คอมเมนต์ต่อไปครับ หนึ่งในสนามบินที่ดีที่สุด และประเทศที่ใส่ใจการท่องเที่ยวและนักท่องเที่ยว ยิ่งใหญ่อลังการจริงๆ เรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์ต่อไปกันเลยนะครับ ว้าว สนามบินที่งดงาม ฉันชอบวิว ภาพ และภายในร้านอาหารมากมายในอาคารผู้โดยสารของสนามบิน บริการอื่นๆ มันน่าทึ่งมาก ทำได้ดีมากในการแสดงรอบๆ ฉันรักมัน คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ในประเทศไทยทุกอย่างดูใหญ่โต ทั้งสนามบิน สถานีรถไฟ ทางหลวง สะพาน พวกเขาชอบที่จะสร้างมันขึ้นมาอย่างสง่างาม คอมเมนต์ต่อไปครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณสำหรับวิดีโอนี้ที่น่าทึ่ง วิดีโอมีความชัดเจนและเสถียรมาก และอ่านป้ายและทิศทางได้ง่าย เราหวังว่าวิดีโอต่อไปของคุณจะเกี่ยวกับกรุงเทพ คอมเมนต์ต่อไปครับ นี่เป็นสนามบินที่น่าประทับใจมาก แม้แต่ในสหรัฐ ฉันก็ยังไม่มีโครงสร้างพื้นฐานที่ยังไม่อัปเกรดดังกล่าวเหมือนกับสนามบินสุวรรณภูมิ คอมเมนต์ต่อไปครับ ส่วนที่ดีที่สุดคือที่เมจิฟู้ดคอร์ทที่ชั้นใต้ดิน ใกล้กับโรงจอดรถประจำทาง และคุณสามารถซื้อตั๋วรถโดยสารไปยังสถานที่ต่างๆ และศูนย์อาหารที่ดี ราคาท้องถิ่นของไทย ครับ เรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์ต่อไปกันเลยนะครับ เป็นวิดีโอที่ยอดเยี่ยมของสนามบินกรุงเทพ ฉันเคยไปหลายครั้งแล้ว และฉันไม่เคยเห็นสถานที่ทั้งหมดที่คุณแสดงให้เราเห็น คุณรู้หรือไม่ว่ามีจุดตรวจหนังสือเดินทางของคนเข้าเมืองขาออก2จุด ฉันรู้ว่ามี2จุด ด่านตรวจคนเข้าเมืองเมื่อคุณมาถึงสนามบิน ฉันแค่สงสัยว่ามันเหมือนกันไหมในการออกเดินทาง เนื่องจากการเดินทาง1ครั้ง ฉันเกือบจะพลาดเที่ยวบิน เนื่องจากคิวเยอะ ฉันคิดว่าฉันเพิ่งตอบคำถามของตัวเอง มองย้อนกลับไปในวิดีโออีกครั้ง ฉันเห็นว่ามีประตู2และประตู3คอมเมนต์ต่อไปนะครับ สุวรรณภูมิสามารถฝากกระเป๋าและพักโรงแรม 1-2 วันได้ไหม ฉันไม่ต้องการเอากระเป๋าเข้าเมืองและพกกระเป๋าไปรอบๆเมืองที่ร้อน ครับแล้วก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วนะครับ 13 วันแล้วที่ฉันกลับมาที่ประเทศของฉัน ฉันมีความสุข และฉันจะกลับไปในอีกครั้งเร็วๆนี้ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแปลคอมเมนต์ของชาวอาเซียนและชาวต่างชาตินะครับ หลังจากที่ได้มีนักท่องเที่ยวท่านหนึ่งนะครับทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับภายในสนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งมีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากนะครับที่ให้ความสนใจกับคลิปวิดีโอนี้ และสุดท้ายนะครับ หากผมแปลคอมเมนต์ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เนื่องจากเป็นการแปลคอมเมนต์จากเว็บ Google แปลภาษานะครับ และสุดท้ายนะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ